สวัสดีครับพวกผมคิมนะครับอยู่ในช่อง APINUNKIM นะครับ วันนี้มารีวิวขนมแถมของเล่นเป็นเหรียญโปเกมอนนะครับ เป็นช็อกโกแลตโชกี้โชกี้นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แบบนะครับห่อละสิบบาทนะครับ ที่บิ๊กซีที่เซเว่นนะครับ มาดูห่อแรกกันเลยนะครับ หนึ่งซองมีช็อกโกแลตรสนมรสช็อกโกแลต สี่ห่อนะครับ แล้วก็เหรียญโปเกมอนอันนะครับ นี่ครับนิวโรซี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับห่อที่หนึ่งนะครับ มาดูห่อที่สองกันนะครับ นิโรเซ่แล้วนะครับซ้ำนะครับ มาดูห่อที่สามกันนะครับ นิโรเซ่ก็ซ้ำนะครับ ดูห่อที่สี่กันนะครับ เคเคชินะครับ เคชีนะครับ ห่อที่สี่นะครับ มาดูห่อสุดท้ายกันนะครับห่อที่ห้ากันนะครับ ซื้อมอนนี้ ห่อละสิบบาทห้าห่อนะครับห้าสิบบาทนะครับ นิโรเซ่นะซ้ำนะครับ ขอบคุณครับ ก็จะมีนิโรเซ่สี่ตัวนะครับเค ชีหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับ ขอบคุณครับ
ฝากแฟนเพจ Memory of the Kim ความทรงจำของคิมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามช่อง APINUNKIM เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ